The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ The Practical Life นะฮะทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2:30 นโดยประมาณนะครับกับผมดร.พีและพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ เอาเรื่องของการบริหารจัดการเจ้านายมาพูดคุยกันก็ได้รับ เสียงตอบรับค่อนข้างเยอะเลยนะฮะมีพี่ๆน้องๆหลายท่านเนี่ยทักทายกันมาในช่องทาง inbox ของเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็ คงจะได้รับคำตอบแล้วก็แนวทางในหลายแง่หลายมุมนะฮะเพื่อจะได้ เอาสิ่งเหล่านี้นะครับไปประยุกต์แล้วก็ไปปรับปรุง ใช้กับการบริหารจัดการเจ้านายนะครับ ก็อย่าลืมว่าเจ้านายก็เขาก็คือพนักงานคนหนึ่งเหมือนกัน นะฮะการที่เรา ต้องมาเจอกับ เจ้านายหรือหัวหน้าที่เกรี้ยวกราด หรือว่าอาจจะมองดูพฤติกรรมก้าวร้าวหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ย ก็อยากจะให้เห็นใจเขาสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็คงเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่สามารถ รับมือ กับความกดดันหรือว่า ขาดวิธีการ ในการบริหารจัดการความเครียดของตัวเอง ยังทำได้ไม่ดีพอเราก็เลยเห็น อาการแบบนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย อาจจะเอาเรื่องอื่นมาเพิ่มเติมพูดคุยกัน สักหน่อยนะฮะเพราะว่า แน่นอนความก้าวหน้าในอาชีพการงานก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วแหละแต่วิธีการที่จะพาเราก้าวหน้า ในอาชีพการงานของเรานั้นมันมีมากมายหลากหลายวิธีแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ พี่เลี้ยงแล้วกันนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นบทความที่ทางทีมงานของผมนะฮะไปรวบรวมมาแล้วก็อยู่ในเว็บไซต์ thepractical.co นะครับเป็นเรื่องของพี่เลี้ยง หรือ mentor 7 ประเภท ที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยนะครับว่าแต่ละประเภทมันประมาณไหนนะฮะแล้วก็ช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนหรือช่วยเราได้จริงหรือเปล่านะครับ คำจำกัดความในเรื่องของคำว่าพี่เลี้ยงเนี่ยนะฮะผมไม่รู้ว่า เรามองพี่เลี้ยงเนี่ย ให้นิยามมันอย่างไรนะฮะแต่ถ้านึกถึงตอนเราเป็นเด็กเรียนหนังสือ พี่รหัสนี่ก็เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับเวลาเราเข้าไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยหรือมัธยมก็แล้วแต่ เราจะมีรุ่นพี่ที่มีรหัส ตัวหลัง อย่างสมัยแอดมินก็3ตัวหลังตรงกันนะฮะก็ เขาก็เป็นพี่รหัสเราพี่รหัสก็หน้าที่ ที่สำคัญอันนึงที่เราเห็นก็คือว่าก็จะคอยแนะนำว่า ในการเรียนที่นี่ต้องเรียนอย่างไร วิชาไหนควรลงไม่ควรลง สไตล์ของอาจารย์ผู้สอนเป็นแบบไหนนะครับ มีการให้หนังสือกันด้วยนะอย่างของผมสมัยตอนผมเรียนเนี่ยผมมีน้องรหัสผมก็ให้นะครับ แล้วก็ให้ไปหมดแล้วก็แนะนำหมดนะฮะก็จะเป็นหลักการนี้เหมือนกัน แต่พอมาเข้าสู่ในรั้วของ ออกมานอกรั้วจากการเรียนเนี่ยเข้าสู่รั้วของโลกของการทำงานเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า บทบาทของพี่เลี้ยงเนี่ยมันมีความชัดเจนขนาดนั้นหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเราเองเนี่ย แสวงหาการมีพี่เลี้ยง ด้วยไหมนะครับหรือเราเองอาจจะไม่ได้มองด้วยซ้ำว่า พี่เลี้ยงมันมีประโยชน์แต่วันนี้อยากจะชี้ให้เห็นว่าพี่เลี้ยงมีประโยชน์จริงๆนะครับเพราะว่าพี่เลี้ยงเนี่ยเขาช่วย ปิดแกลบให้เราหลายอย่างอย่างยกตัวอย่างพี่เลี้ยงกลุ่มแรกนะครับผมว่าหาได้ง่ายมากเลยในที่ทำงานก็คือ เขาบอกเป็นพี่เลี้ยงแบบดั้งเดิมเนาะก็เหมือนกับว่า เราไปเริ่มต้นทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ นะฮะอาจจะมีพี่ผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้รุ่นราวคราวเดียวกันที่เขามีประสบการณ์มาก่อน ทำงานมาก่อนหน้าเรานะครับเจ้านายอาจจะแอสไซน์เขาเนี่ย ให้มาเป็นคนแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราในฐานะที่เราเป็นพนักงานใหม่เพิ่งเริ่มงานอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันมี ข้อที่น่าสนใจดังต่อไปนี้นะครับก็คือพี่เลี้ยงแบบนี้ถ้าเขาเป็นแบบใสๆไม่ได้มีอะไรbehind the scene นะเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยเข้าใจ วัฒนธรรม ธรรมเนียมปฏิบัติในที่ทำงาน ให้เราเข้าใจได้ไวนะแล้วเราก็จะได้ปรับตัวได้ไม่ยากคือพี่เลี้ยงที่ดีอะ แบบเนี้ยมันจะทำให้เราปรับตัวได้ไม่ยากนะครับ เขาอาจจะบอกทิปแอนด์เทคนิคการทำงานร่วมกับคนการทำงานร่วมกับเจ้านายนะครับถ้าเขา ตั้งใจจะช่วยเราจริงๆนะตรงนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยปิดแกลบในช่วงที่เราทดลองงานได้แล้วมันก็เป็นปัญหาจริงๆด้วยนะช่วงทดลองงานหลายคนที่ ไม่ผ่านทดลองงานก็ส่วนหนึ่งก็เกิดจาก อาจจะไม่มีพี่เลี้ยง หรืออาจจะมีพี่เลี้ยงที่ไม่ค่อย ช่วยเหลือมากเท่าที่ควรหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงที่ไม่หวังดีก็ได้นะครับ นะฮะ และอีกอันนึงถ้าเป็นพี่เลี้ยงแบบดั้งเดิมก็คือคนที่ทำงานในสายงานที่เราเข้าไปทำเช่น เราต้องไปเริ่มงานในตำแหน่งนี้ แล้วก็หัวหน้าก็แนะนำรุ่นพี่ที่ทำงานในตำแหน่งนี้มาช่วยเรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจเนื้องานนะครับรู้กระบวนการทำงานนะฮะรู้จักคนที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยรู้วิธีการวัดผลประเมินผลมันก็จะทำให้เราเดินทางบนเส้นทางนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอก ปัญหาเรื่องการผ่านทดลองงานมันจะไม่ใช่ประเด็นเลยแล้วการจะเติบโตก้าวหน้ามันก็จะเห็นเส้นทางง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงแบบแรกนะวันนี้ไม่รู้จะพูดได้ครบทั้ง7แบบหรือเปล่านะแต่ว่าที่เห็นเนี่ย อันดับหนึ่งเนี่ย พี่เลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ย มีเลยนะครับเขาเรียกว่าแบบดั้งเดิมก็คือมากับ อาวุโสมากับวัยวุฒิหรือมากับประสบการณ์นะครับแล้วก็เราก็ไปเรียนรู้จากเขานั่นเอง นะฮะแบบที่สองก็คือพี่เลี้ยงตามความสัมพันธ์อันนี้จะเกี่ยวข้องกับที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปก็คือพี่รหัสนะฮะ ก็อาจจะเป็นตามธรรมชาติด้วยเป็นแบบดั้งเดิมด้วยแต่เพิ่มเติมด้วยมันมี ระบบของความสัมพันธ์นะครับ เช่น พี่รหัสน้องรหัสพี่ร่วมสถาบันน้องร่วมสถาบันอย่างเงี้ย มันมีความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องมันเลยทำให้บทบาทการเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าความตั้งใจความใส่ใจที่จะช่วยเหลือเนี่ยมันมีมากกว่า ความสัมพันธ์แบบที่เป็นปกติเราไม่ได้รู้จักเขามาก่อนไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมสถาบันไม่ได้เป็นพี่น้องร่วมสถาบันอย่างเงี้ย การที่เขาจะช่วยเหลือเราก็อาจจะมี ยั้งบ้างไม่ได้สุดบ้างแต่ถ้าเป็นพี่เลี้ยงตามความสัมพันธ์เนี่ยโอ้โห มาเลยเต็มๆนะครับเพราะว่า ความสัมพันธ์ที่มีจากสถาบันเดียวกันหรือความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของการรู้จักกันมาก่อนเนี่ยมันจะช่วยทำให้การช่วยเหลือการแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยหรือ เพิ่มระดับความเห็นอกเห็นใจก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยถ้าพูดง่ายๆก็คือ ความสัมพันธ์ มันก็จะนำพาเรื่อง ความเห็นอกเห็นใจการช่วยเหลือกันแบบ อย่างเต็มที่นั่นเองเนาะนะครับ ถัดมานะฮะก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาแบบกลุ่มนะครับก็อาจจะเป็น ตัวอย่างเช่น สมาคม ชุมนุมชุมชน หน่วยงานอะไรต่างๆที่มันมีความ ชอบในเรื่องที่เหมือนคล้ายๆกันหรือเหมือนกันนะครับเช่นเรานึกถึงสมัยเราเป็นนักศึกษาเนาะ เช่นโครงการฝึกงานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพี่เลี้ยงคอยสอนนักศึกษาในแต่ละแผนกใช่ไหม เขาคงไม่ได้มาจับมือเราทำแต่ละคนแต่อาจจะเป็นการที่ให้คำปรึกษาแบบภาพรวมเป็นกลุ่ม คนที่มาฝึกงานร่วมกันหรือว่า เป็นกลุ่ม ความรู้ที่เราชอบในเรื่องเหมือนกันนะชุมนุมชุมชนอะไรต่างๆนะสมาคมต่างๆ หรือกลุ่ม community ต่างๆจริงๆในออนไลน์ก็ถือเป็นที่ปรึกษาแบบกลุ่มเหมือนกันนะอย่างเช่นสมมุติว่า เมื่อก่อนเนาะก็จะมี กลุ่มมนุษย์เงินเดือนพันใหม่อย่างเงี้ย คนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานก็เข้ามา สอบถามกันแล้วก็ในกลุ่มนั้นก็จะมีคนที่พอรู้วิธีการหรือมีคำตอบก็สามารถแลกเปลี่ยนแชร์กันในกลุ่มได้เลยหรือแม้กระทั่ง อาจจะมีการผมอาจจะเชิญใครสักคนขึ้นมาพูดนะครับหรือว่าไปเชิญผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยมา อธิบายให้เราฟังนะครับหรือจะมาในรูปแบบชมรมซึ่งในแต่ละองค์กรเขาก็จะมีชมรมของเขาเนาะ ชมรมเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเพื่อเอาไว้พูดคุยกันเป็นกลุ่มในเรื่องที่สนใจในเรื่องเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขอคำปรึกษาได้นะฮะ ถัดมานะครับเขาบอกว่าพี่เลี้ยงที่เป็นเหมือน เพื่อนที่ปรึกษา คือรูปแบบของกลุ่มที่4นี้เขาเรียกว่ามาในรูปแบบมิตรภาพ ซึ่งถ้าถามแอดมินเนี่ยก็คงนึกถึงรุ่นพี่เนาะ นะครับจะชัดมากก็คือเวลาเราไปเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยบางทีความสัมพันธ์ที่ดีที่เราควรมีเพิ่มเติมก็คือกับพวกรุ่นพี่นะครับเพราะเวลาแยกย้ายทำงานแล้วเนี่ย มิตรภาพนะความสัมพันธ์นะ ก็อาจจะนำพาให้เราเนี่ยต้องมีโอกาส ไปขอคำปรึกษานะครับสำหรับ คนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราอาจจะเป็นวัยเดียวกันหรือต่างวัยก็ได้นะแต่ในที่นี้เนี่ยของแอดมินพูดถึงรุ่นพี่นะก็จะช่วยเราได้เยอะอย่างสมัยก่อนตอนทำงานเป็นหัวหน้าแรกๆเนี่ย เราเป็นหัวหน้ามือใหม่ ผมก็ใช้หลักการที่ว่า ก็ขอคำปรึกษารุ่นพี่นะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในบริษัทเดียวกับเรานั่นแหละ เพราะป้องกันว่าเดี๋ยวมันจะมี bias ได้ก็ไปถามเขาเขาก็เป็นผู้จัดการเติบโตก้าวหน้าในที่อื่นมาแล้วเนี่ยเราก็เอาเรื่องของเราเนี่ยไปขอคำแนะนำเขาเขาก็สามารถเป็นพี่เลี้ยงและให้คำปรึกษา แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในแง่มุมดีๆหลายๆเรื่องให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับที่5เขาเรียกว่าพี่เลี้ยงข้ามสายงานนะก็ บางทีบางมุมมองเนี่ยเราขอคำแนะนำจากคนในสายงานเดียวกันมันก็อาจจะได้คำตอบที่ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เราคิดเองได้นะในที่นี้บางทีเราอยากได้อะไรใหม่ๆนะครับได้อยากได้มุมมองที่มันเฮ้ยมันเป็น cross industry อย่างเงี้ย แล้วเราต้องการความสดใหม่ผมว่าบางทีการหาคนที่อยู่คนละด้านกับเราเนี่ยเขาก็จะเปิดมุมมองให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ อันที่6เขาบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงแบบย้อนกลับนะถ้าเป็นง่ายๆก็คือว่า เป็นการที่เราหาใครสักคนหนึ่งนะครับที่ไปขอคำแนะนำเขาขอคำปรึกษาเขาแบบที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับงานที่เราทำเลยเนี่ย ซึ่ง พี่เลี้ยงแบบนี้เนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ตัด อคติบางทีบางเรื่องเรามีปัญหาเงี้ยเรามีอคติเจือปนกับมันอยู่ถ้าเราไปปรึกษาคนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องที่เราทำเนี่ยเขาจะไม่สามารถ คลี่เรื่องราวต่างๆให้เราเห็นโดยรายละเอียดได้หรือไม่สามารถให้คำแนะนำที่เปิดมุมมองให้เราออกจากอคติที่เรามีได้พี่เลี้ยงแบบย้อนกลับแบบนี้เนี่ยเขา ให้คำปรึกษาเราและให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งไปเลยนะครับตีแผ่กันให้เห็นเลยนะครับว่า นี่มันต้องทำอย่างนี้ทำยังไงได้บ้างเขาอาจจะพาเราไปดูในมุมของพื้นที่ใหม่หรืออาจจะแนะนำเครื่องมือใหม่ๆหรืออาจจะแนะนำทักษะใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะครับ อะไรที่เรามองข้ามไปนี่แหละพี่เลี้ยงประเภทนี้แหละคนที่เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องที่เรามีปัญหาเนี่ยจะช่วยเราได้และคำแนะนำก็คือเวลาจะขอคำปรึกษาใครนะครับ ให้ดูที่ความเชี่ยวชาญเขาด้วยนะฮะถ้าเรามีปัญหาแล้วต้องการความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ ให้ขอคำปรึกษาในเรื่องที่เขาเชี่ยวชาญแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคำปรึกษาที่เราต้องการแบบภาพกว้างในมุมที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการผู้เชี่ยวชาญมากนักแต่อยากเห็นมุมมองแปลกใหม่เราไปมองถึงพี่เลี้ยงกลุ่มที่พูดมาก่อนหน้านี้คือข้ามสายงานได้นะฮะ นะครับก็ส่วนที่เหลืออันที่7เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงแบบพาราโซเชียลเนาะก็คือ อาจจะเป็นพี่เลี้ยงแบบ ในตัวอย่างนี้เขายกตัวอย่างก็คือเป็นความสัมพันธ์ข้างเดียว ก็คือเป็นคนที่อยู่ในอาจจะเป็น ดารานักร้องหรือ กูรูต่างๆ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่เขาเป็นคนบุคคลสาธารณะ คำแนะนำของเขาหรือความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ย ส่งผ่านมาทางโซเชียลมีเดียซึ่งบางทีเราอาจจะมีปัญหาเรื่องนั้นอยู่พอดี ไป search แล้วก็เจอเขาเขาอาจจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราได้นะครับ ก็เหมือนกับที่ แอดมินทำเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับ ก็เป็นแบบพี่เลี้ยงแบบ parasocial เหมือนกัน คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยก็ มาหาคำตอบจากที่นี่ได้นะครับ ไม่ได้เฉพาะจากตัวผมเอง ก็มีพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันใหม่เนี่ยเขาก็แลกเปลี่ยนมุมมองผ่านคอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็เป็นพี่เลี้ยงทั้ง7แบบนะครับ ซึ่งผมมองว่า พี่เลี้ยงเนี่ย เปรียบเสมือนตัวช่วยชั้นดีนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยหลุดจาก รถที่ติดลมถ้าเราเปรียบเทียบความก้าวหน้าเราเหมือนรถที่เราขับอยู่เนี่ยบางทีการที่เราไม่ก้าวหน้าเพราะเราติดลม ถ้าเราเจอพี่เลี้ยงหรือมีพี่เลี้ยงทั้ง7ประเภทนี้อยู่ในมือนะครับเป็น network ของเราเนี่ย เวลาเราเจอปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราแก้ปัญหาได้เก่งแล้วเนี่ย เราเองก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้คนอีกหลายๆคนได้เช่นเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องของการ give and take นั่นเองนะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าทั้ง7แบบนี้เราเป็นพี่เลี้ยงแบบไหนให้กับใครบ้าง และทั้ง7แบบนี้เรามีพี่เลี้ยงครบทั้ง7แบบหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับสำหรับศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับพักผ่อนให้เต็มที่เตรียมพร้อมกับชีวิตเริ่มต้นกับงานในวันจันทร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106